ไอ้น้องเป็นสาวรุ่นรักอ๋อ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  โอเคค่ะกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องกระชาย กระเทยไม่เคยขาดทุนจ้ะพี่โอ้ยสำลักไม่ไหวแล้วล่ะวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกมในเกมเดิมเกมดีเกมเดียวในดวงใจนะสาวถ้ำสาวใจโอ้ยขอจุ๊บดากหน่อยหนึ่งที อ่ะดูซิวันนี้จะเป็นยังไงจุ๊บดากกันขนาดนี้รักกันขนาดนี้ก็ต้องมาละปะนะ ไปเริ่มกันเลยคุณพี่นะมากับทุน 10,000 บาทนะจ๊ะขอซื้อฟรี bet 200เต็มๆไปเลยนะ ทุนนี้ก็มาจากเกมอื่นไปเล่นเกมอื่นมาแล้วมันได้ไง นะมันน่ามั่นใจเลยคุณพี่ มันน่าไม่ไหวอ่ะไปเริ่ม ดูซิตามกลุ่มลักกี้อทำมั่นขนาดเนี้ยจะมาไหม มันซื้อไปเลย10,000เนี่ย มันจะยังไงล่ะเท่าไหร่กันเฉียวนี่เจมันเลย เขียวเขียว ไอเขียวมาดีเฮ้ย เขียวเพื่อน นี่ เพื่อนรักนี่แน่เพื่อนรักอีเขียวเค เคต่อวายวายต่อหน้าชมพูไปเลยค่ะ นี่เอาวายต่ออีกเพื่อนรักเพื่อนรักไม่มา3 ครั้งแล้ว 12,000คุณเบ้ เวอร์ตาแตกนะเป็นไปได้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 นะ เธอรู้ว่าบุหรี่มันไม่ดีด้วยกลับมากินไก่ทอดดีอะไรอะ พูดไปทั่วเว้ยนะเคเลิศ เคเต็มหน้าเลยเว้ยโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยพี่มาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้า มาไม่ไหวโอ้โหนะ มันยังไงล่ะนี่14520อีก 14,000นะ bet 200ซื้อฟรีไป10,000ตอนนี้มา 28,000กำไร 18,000เน้นเน้น จริง เป็นไปได้หรอ เป็นไปได้หรอ ไม่รู้อะเป็นไปแล้วนะก็เห็นเห็นกันอยู่นะจ๊ะ มาหาว่าจกตรงจกตาบ่ได้เด้อ เห็นเห็นกันอยู่เด้อคุณพี่ นะ นี่แน่ นี่แน่อีกเท่าไหร่เนี่ย อีก 6240ค่ะนะรอบสุดท้ายมา เลยแม่ฟาดหนักๆน่าสำหรับไม้แรกก็ฟาดกังกีไปเลยสิคะอ้าวลุ้นนะเนี่ย ฟรี2ฟรี4 2ไม่มาหอยอดฟรีในฟรีเลยอ่ะหอย แกว่าไงวะ B1 เฮ้ยเราว่ามันคุ้มว่ะ B2 เฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงแม่ นะจบกันที่ฟรีแรกไม้แรก 39,000จ้า อ่ะ ไม้2ต่อไปเลยอีก 10,000 บาท ไม้แรกมันปัวไม้2มันก็ต้องปัว รอบนี้ก็ฟาดกังกีมันไปเหมือนเดิมเลยค่ะเน้นๆให้กีมันม่วง เลิศ เลิศ คุณพี่เลิศจริง นี่เห็นไหมเคมารอบแรกเคฟาดกังกีมันเป็นเหรอนี่ เอไม่ไหว โย อู้2480นี่อีก1,900อีก1,900อ่ะคิว นี่แล้วก็วายต่อไปเลยจ้ามาไหมอู้ อู้ อู้อู้ อู้เอาจะคุ้มแล้วจะคุ้มแล้ว Oh sorry sorry อ๋อ ขอโทษด้วยนะคะทุกคน ได้มาอีก 7,200ฮัลโหล บ้า ใครมาหล่อยเรือออกจากปากฉัน มีคนมาหล่อยเรือออกจากปากฉันค่ะทุกคนค่ะอ่ะคุ้มแล้วจ้า คุ้มแล้วไม้สองก็คุ้ม โอ้โห ไม้แรกได้มา 29,000ได้มากำไรมา 19,000ไม้สอง ไม้สองยังไง ไม้สองยังไง โอ้โห มาอีกไหม มาอีกไหม โอ๊ยปวดฉี่โอ๊ย <laughs> อ่ะลุ้นก่อน ไม่รู้ปวดฉี่จริงหรือว่าแบบลุ้นจนปวดฉี่ตอนเนี้ยอ่ะนี่มาอีกมาอีก สุดท้ายละ ฟาด ลงกลางกระหม่อม อ๋อ2160จบไม้สองอยู่ที่19,200 บาทจ้าคุณพี่จ้าอ้าว โอ้โหไม่ไปต่อแล้วค่ะเนาะ เกินจะพูดพูดแล้วจะหาว่าคุยดอกคุยเลยค่ะมาสรุปเกมกันเลยคุณพี่จ๋าวันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระเทยไม่เคยขาดทุนนะช่องเดิมช่องดีคนดีคนเดียวในดวงใจนะจ๊ะอยู่กับเกม Treasures of Aztec สาวถ้ำดักโตนนะวันนี้มากับทุน 10,000 บาทนะจ๊ะซึ่งมากับเกมอื่นเป็นกำไรจากเกมอื่นมาต่อยอดกับเกมนี้ซื้อฟรีไปทั้งหมด2ไม้ เบ็ด200ไม้ละหมื่น ทุน 10,000 พี่ดูตอนนี้จบที่ 49,000 ได้มา 39,000 ค่ะไม่ตลกนะคุณพี่อุ้ยทำไงทีเนี้ย ทำยังไงล่ะ นะคะสำหรับใครที่กำลังชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดทุกอย่างค่ะกดบอกให้กดก็กดค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่เอ็นดูหนูนะ วันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะจ๊ะพี่ฝากช่องสำรองไว้ด้วยกระเทยไม่เคยขาดทุนนะคะนะใครสนใจเข้ากลุ่ม Lucky All Time หรือว่าใครสนใจที่จะไปตามเนี่ยก็ติดตามได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้ข้างใต้คลิปเนี่ยแหละได้เลยเนาะวันนี้ขอลากันไปก่อนนะจ๊ะพี่บ๊ายบายจ้า เฮ้ย อีดอก รักทุกคนนะคะ